โอเคมาคุณผู้ชมมาวันนี้กับผมราคุที่วันนี้เราก็อยู่กันในช่วงของมหกรรม Next Fest ของ Steam อีกครั้งหนึ่งแล้วกันในช่วง อ่าเรียกว่า มันเหมือนช่วงต่อกันนะระหว่างช่วงของประมาณกุมภาถึงมีนาอะไรประมาณนี้ต้นๆกัน ก็เกมในวันนี้ของเราก็คือ Kabuto Park ก็เป็นเกมจับด้วงเอามาสู้กันอะไรเงี้ยก็ถือว่าน่าสนใจเรื่องสไตล์ภาพ เรื่องการเล่นก็น่าติดตามนะมาก็เริ่มหมดแล้วกันอื่นก็น่าจะโอเคแล้วมั้งเรื่อง setting ไปนิดนึงแล้วแต่เพลง โอเคอย่างนี้แล้วกัน โอเคเริ่มเลย สวัสดีนี่คือ demo อุ้ยมีแขนด้วยเว้ย ยังไม่มี tutorial นะตอนนี้ก็ต้องค้นพบอะไรด้วยตัวเอง หวังว่าจะมีความสุขนะอะไรอย่างนี้ จากดูดเหรอเนี่ย โอเคไม่มี tutorial <laughs> เรียนรู้เองเลยเหรอ อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้เมนูเฮ้ยแต่เจ๋งนะมีนิ้วเอ้ยแต่แขนขาด มีปฏิทินร้านต่อสู้ collection map อันนี้คือ map อยู่เนาะ Beetle Park Calm Lake Sunny Farm Coral Swamp Pine Forest อันนี้บ้านไปไหนกันดี Park Shop นะ Collection ไหนดูดิยังไม่มีเนาะ เรียงจากโหมีหลายแบบเลยเว้ย โอเค ทีมขายก็ได้ ไปดูที่ร้านหน่อยดิ เป็นอัปเกรดเนาะมีลูกอมน้ำผึ้งรองเท้าตาข่ายหนังสือสารานุกรม แว่นขยายตอนนี้เรามีเลเวลหนึ่งทุกอย่างเลยแถวข้างล่างเนาะ ตอนนี้เรามีสิบสี่เหรียญอัปเกรดก็ใช้ตังค่อนข้างจะระดับหนึ่ง ตอนนี้เรามีเลเวลหนึ่งเดี๋ยวเราลองไปจับก่อนปะ ไปที่ใกล้ๆบ้านแล้วกันถ้าถ้าดูที่บ้านนะก็จะอยู่ที่อ่าแม่น้ำ ตรงนี้ มีโอกาสเจอด้วงเงี้ยนะ ต้องการอ๋อมี require ด้วยนะช่างใช้เงินด้วยโหต้องมาหาได้ดีว่ะรองเท้าต้องเลเวลสอง ตอนนี้ Sunny Farm วันนี้ไปได้ฟรีฟรีน่าจะใกล้ที่สุด อ่าที่อื่นยังไม่ปลดเนาะ Work in progress โอเค อาจจะมีสองที่เราดูที่ Sunny Farm ก่อนแล้วกันไปฟรีด้วย โอเคเลือกจุดสองจุด อ่าถ้าเป็นด้วงมันจะอยู่แถวไหนฮะเนี่ย ปกติด้วงไม่อยู่ตามพื้นอย่างงี้มั้ยลองดูที่โรงนาไหม เฮ้ยเจอ เฮ้ยมีกา timing ด้วยว่ะเอ้ยจะเป็นเต่าทองเนี่ยไม่ใช่ด้วงนี่ อุ้ยอืม โอเคได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยเสียงดังไหมเนี่ย เหมือนเอฟเฟกต์จะดังไปจะได้นึกว่าจะไม่ดังอะไร เอากลางๆแล้วกัน โอเค ความยาวหนึ่งเซน ladybug เต่าทองโอเค อีกจุดหนึ่งทุ่งหญ้าแล้วกัน เฮ้ยมีเป็นแบบเฮ้ยด้วงตัวนี้ อ่า เอ้ย นิดเดียว เฮ้ย ได้แล้ว คือคิวลิส สิบสองจุดสาม เซน อ่า ดูดีทีเดียว detail อ่ะ อุ้ย มี detail ด้วย Hercules level up ได้ โห มันมีเรื่องนู่นนี่นั่นเยอะเลยว่ะ อัปเกรด stat ตัวด้วงได้ด้วย Uncommon Strength ยี่สิบเอ็ด Defense สี่สิบเก้า เอ็น อาร์ จี อันนี้ไม่รู้ย่อจากอะไร อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน คำไม่ค่อยคุ้นเลย อ่า Hold Hold Stronger Risky Kick อืม น่าสนใจ เปลี่ยนชื่อก็ได้ เก็บไว้ เก็บไว้แล้วกัน ต่อไป Ladybug stat น้อยลงนิดนึง เรียกเป็นสาย Energy อะนะ มันมีเรื่อง เพราะมันเล่นเหมือนการ์ดเกมมั้ง มันจะมีไพ่แล้วก็ลงอะไรพวกนี้แหละ น่าสนใจ เก็บไปก่อนแล้วกันนะ ไม่มี เราไม่มีแมลงเท่าไหร่เลย ไปได้อีกปะ ก็ไปได้อีก จนจะเก็บครบใช่ไหม โอเค แต่มันก็มีเหมือนขายใช่ปะ ระบบขายอะ ขายก็ได้ งั้นลองไปจับให้เยอะก่อนแล้วกัน เราจะลองกวาดมาให้หมดก่อน ตอนนี้เรามีหนึ่งหนึ่ง ก็จะมีน่าจะเป็นแรปะ ขาดตัวหนึ่ง uncommon อีกหนึ่ง แล้วก็ธรรมดาอีกสาม ไปเว้ย จุดมันจะเหมือนกันปะ ลองดูจุดค่าสามอันข้างล่างแล้วกัน เพราะไอ้สองอันบนเราดูไปแล้ว เพื่อจะอย่างอื่น เฮ้ยตัวน้อย เฮ้ยน่ารักว่ะ อ๋อยังจับง่ายอยู่ Rhino Beetle สามจุดหก เซน ตามพื้นก็เจอ ตัวเดิมนี่ โอเค สี่จุดหนึ่ง ยาวกว่าปะ อ่า อันนี้เท่าไหร่วะเดี๋ยวนะ สามจุดหก เมื่อกี้สี่ อันนี้ขายดีกว่า อันนี้สี่จุดหนึ่ง เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ผมจะไม่เก็บแมลงซ้ำอ่ะ โอเค ไปเรื่อยๆ เจอตัวน้อยอ่ะ เฮ้ยพึ่ง อันนี้เก็บง่าย Bubble Bee มันเป็นตัวกลมๆ ปุกลุกหน่อย เฮ้ย ไม่เจอพันธุ์ใหม่ทีวะ Ladybug แล้วเว้ย หนึ่ง น่าจะตัวเล็กกว่าตัวที่เก็บมามั้ง เพิ่งเก็บไว้ แล้วก็ขาย แต่ขายได้ลูกอมอ่ะ มันไม่ได้เป็นเงินนะ เงินเราต้องไป อ่า ไปซื้ออัปเกรดนู่นนั่นนะ ไม่มีเงินว่ะ ไม่ขึ้นเลย เอ้ย ยังไม่เจออะไรใหม่กันวะ Bumble Bee อะ หนึ่งจุดหกน่าจะเล็กกว่า เอ้ย ไม่เจอเลยเว้ย ซ้ำอีกแล้ว หรือถ้าไปขาย หรือไปขายในนี้มันเกี่ยวกันปะวะ เก็บก่อน เดี๋ยวลองไปขายดูก่อน อ่า Bumble Bee มันมี มีเลเวลด้วยเหรอเนี่ย เลเวลหนึ่งก็ขายก่อน อ๋อ เหมือนกัน โอเค อ่า shop ยังไงดีวะ แล้วมีสิบสี่ ซื้อได้แค่อย่างหนึ่ง มันขยายไว้สองดูอะ bug nest ยังไม่จำเป็นต้องดูว่าขยายเลย อ๋อ นี่มีคำอธิบายด้วยว่ะ อ๋อ เราจะหาแมลงได้ดีกว่า อ๋อ ถ้ารู้ว่าแมลงเป็นยังไงก็จะหาแบบพันยากขึ้นได้ง่าย อ๋อ จับง่ายขึ้น งั้นเอาแว่นขยายแล้วกัน โอเค เราก็กลับไปที่เดิม อ่า แว่นขยายสามนี่ไง อ๋อ มันอัปเกรดข้างบน มันหาที่ได้เยอะขึ้น อ๋อ ตัวน้อยอีกแล้ว ฮึบ โอเค หนึ่งจุดหนึ่ง เฮ้ย ไม่เจอตัวอื่นเลยเว้ย เฮ้ย อื้อหือ พลาดได้ไงวะ อ่ะ ลองดูที่โรงนาดิ โอ้โห ไม่เจอตัวใหม่เลย เอ้ย ตัวใหม่ ได้แล้วเว้ย Rainbow Beetle อ่า อันนี้ขาย Bumblebee ขาย อัน เก็บพันธุ์ใหม่ไว้ แล้วก็ลูปวนไปวนมาเรื่อยๆเลย ต้องหาพันธุ์ใหม่ให้เจอให้ได้ เอ้ย ยากจริง หรือต้องไปลองแข่งเลยว่ามันมีระบบแข่งที่ยังไม่ได้ลองไปกดดูเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองดูหน่อยละ หรือถ้าเรามีแมลงเยอะก็อาจจะมี ก็จะดีไหมวะ ไม่รู้ว่ามี inventory จำกัดไหม ไม่ได้ดูนะ อุ้ย เจอละ อุ้ย ด้วงครีมนี่ Stag Beetle มา เอ้ย อ่า ได้แล้ว นี่ไง Stag Beetle สวย อันนี้เก็บไว้ เดี๋ยวลองเก็บกันอื่นก็กัน เผื่อมันต้องใช้จำนวนด้วย Battle นี่ไง อ๋อ เออ เรื่องเลเวลก็สำคัญนะ เดี๋ยวลองดูเลเวลก่อน Rhino Beetle อัปเกรดมีเลเวลอัพให้สี่ เลเวลสาม Hercules งั้นนี้ก็จัดประมาณเลเวลสามก่อนแล้วกัน มี candy น่าจะประมาณหนึ่ง Stag Beetle อุ้ยแต่มันก็เริ่มใช้เยอะแล้วว่ะ โอเค งั้นก็สู้เลย เลือก Hercules Rhino Stag โอเค การ์ดเหรอ อ๋อ ดูได้ โอเค น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปลองดูหน้างานดีกว่า ขี้เกียจอ่าน <laughs> เออตอนคนชื่อฮานะเหรอเนี่ย เพิ่งเห็น เดี๋ยวนะ ฉันต้องอธิบายก่อนว่าจะสู้ยังไง เป้าหมายก็คือต้องผลัก คู่ต่อสู้ให้ลงไปจากเวทีให้ได้ อ่า โอเค แค่นี้แหละ ยังไงอะ เอ้ย อ๋อ มี timing ด้วยเหรอ โอเค อ๋อต้องรอเวลาแล้วก็ค่อยกดเอาการ์ด อ๋อ เอ้ยจบแล้วบ้างเอ้ยมันมันดื้อว่ะ อ๋อเมื่อตามแถวมันไม่โดนนี่หว่า อ๋อ อ๋อมันมีเรื่องการเรียงนี่หว่าเรียงแล้วก็แบบถ้าแมลงชนกันก็จะมีอะไรด้วยนั่นอ่ะแต่ถ้าไม่ชนเหมือนเมื่อกี้ stack beetle อยู่ข้างบนมันก็จะไม่มีอะไรเลย โอ้ต้องวางแผนนิดนึงว่ะน่าสนใจนะเนี่ย โอเค เฮ้ยต่อไปได้ตังค์ว่ะ โอเคได้ตังค์ได้ตังค์มันจะยิ่งเยอะขึ้นสองสามสองโอเคเราสามหมดยังกำลังดีอยู่ ไปเว้ย อีกนี้ก็ดูเพลินๆดีเหมือนกันนะมันเพลินนะมันเล่นง่ายด้วย มีไปไปจับแมลงด้วยก็ ดูดีนะ โอเคเดี๋ยวรอสักหน่อยเนี่ย skill คล้ายๆกันเลยอ่ะมันมีเปลี่ยนมือนะไม่มีเปลี่ยนมือนะ อ้าวจบแล้วนี่ อุ้ยได้ตังค์เยอะขึ้นเว้ย อุ้ยต่อไปสามสองสี่ เอ่อ มีอัปเกรดที่หนึ่งแล้ว อัปเกรด ขึ้นก่อนเลย โอเคยังละหนึ่งเรียบร้อย แล้วก็ไป map ก่อนเราต้องกว้านหาให้หมดก่อน เชื่อเฮ้ยจะหมดแล้วนี่ธรรมดาหมดแล้วสี่ซับสี่ uncommon หมดแล้วเหลือระดับ rare น่าจะเรียกว่า rare มั้งมันเนี่ยไม่รู้ดิ แม่ไม่เจอ ข้อมาจับง่ายขึ้นนะยังไม่ได้สังเกตเลยแต่มันก็ดูปกติเหมือนเดิมอะ ไม่เจอมันไวขึ้นนี่บอกมันจับง่ายจากไหนเนี่ยมันไวขึ้น โอเค ยังยากอยู่ ที่จะหาตัวที่แรที่สุด โอเค แล้วก็ขายก็แล้วกันบางทีน่าจะเปลืองมั้งเพราะเพราะมันอะไรมันก็ไม่ได้หายไปไหนด้วยมันก็ยังอยู่ในช่อง inventory ของเราอะ collection Elo Beetle อันนี้ขาย อ่า Ladybug สองเท่ากันความยาวมีส่วนมันหนึ่งเซน หนึ่งจุดสาม โอเค แล้วก็อัพเลเวลดีกว่า ได้หนึ่งโอเคสิบสอง ได้สองตัวมั้ง เลเวลสี่ ไดโนโอ้ยอันนี้ใช้น้อยอยู่ บางตัวใช้ไม่เหมือนกันวะเนี่ย ไอ้สิบสองโอ้โหขาดนิดเดียวเอง ไดโนขึ้นไปก่อนเลยแล้วกัน อือหือบอกเลยพร้อมสุด ลองสักรอบแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปแข่งต่อ ยังไม่เจอ ศูนย์จุดแปด ยังไม่เจอ สี่ น่าสนใจ เฮ้ยยังไม่เจอ สี่จุดหนึ่ง ขายหมด มีแค่ที่สิบสี่อัพ อัพได้ตัวหนึ่ง เมื่อกี้ติดตัวไหนวะ stack วะ stack เออ นี่แข็งแกร่ง หาตังค์ดีกว่า สี่ห้าสี่ พร้อม พร้อมสู้เว้ย แกร่งไม่แพ้ใคร เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันสูสีวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮึบ อุ้ยโหมันบูทโหดมาก เฮ้ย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  เฮ้ยได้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  โอเค โอ้สามสิบเหรียญนี้ก็เยอะนะ ซื้อรอดีไหมซื้อรอยี่สิบเหรียญรองเท้าเพื่อได้ไปโซนใหม่ด้วย เรียบร้อย โซนใหม่ใช้สองเหรียญ ฮะเดี๋ยวมันได้สามทับสี่หนึ่งทับสองอะไรวะหรือมันแมลงประเภทเดียวกันเหรอหรือไงวะทำไมมัน มีแล้ว อุ้ย ดูดีว่ะ ต้นไม้ ตัวเดิมนี่ว่ะ โอเคดูใต้ เฮ้ยธรรมดา ต่อไป ฝั่งนู้นนี่ ก็ธรรมดาอีกแกเฮ้ย ไม่เจอพันธุ์อื่นเลยน้ำบอกหนังสือไม่ช่วยไงไม่ช่วยเลย อะไรครับเนี่ย ต้องขาย ไปรอบ ยังไม่มีตังค์อยู่ แถวพุ่มหญ้าตรงนี้ล่ะเฮ้ยเจอแล้วอุ้ยนี่ไงตัวหน้า loading เมื่อกี้ ไม่ได้เลย Goliath Beetle เจ็ดจุดสอง ต่อไปเดี๋ยวระดับอะไรระดับแรกที่มันหายากจริงว่ะระดับสุดท้ายมันถึงมีตัวเดียวอะ ว่ามันหายากนี่เอง เอ้ย อีกตัว Stag Beetle อุ้ยได้พอดีโอ้โห สวยอยู่สวยอยู่ อันนี้เก็บไว้ stack เรามีเลเวลสาม rainbow มีอยู่แล้วโอเค ต้องดู skill card กัน Goliath เพิ่ม หูหกห้าห้ามันใช้สูงมากเลยอะ Big Knockback Knockback Immunity แต่มันก็ไม่แย่หูเราแรงอยู่นะ อัปเกรดรอแล้วกันห้าเลย หรืออัพเลเวลเอ้ยขาดนิดเดียว เอ่อ ขาดตัวที่ไม่ได้ใช้ก็ได้มั้ง Knockback มี Boost Bumblebee Knockback Random Small to Medium Nobody can push Remove all time โอ้ skill แปลกๆว่ะ แม่ เออสี่ห้าสี่ Hercules Boost Big Knockback Risky Kick อ่า ใครดีวะ สแต็กแล้วกันชอบ ห้าห้าโอเค เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ อ่า unselect ก่อน แล้วก็ go liat โอเค เจ็ดอู้เจ็ดสามหกว่ะ เราห้าห้าเล่นค่อนข้างมีเดียมลองดูแล้วกัน ถ้าแพ้ไม่น่ามีอะไรมั้งไม่รู้อะ ก็ต้องเล่นการ์ดให้ถูกจังหวะ นี่ไงมันมีพึ่งจริงแล้ว เพิ่มไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย แต่มัน โอ้โห มัน เฮ้ย เราเริ่มเสียเปรียบแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ได้พอดี จังหวะ ช่วงชิงนิดนึง เฮ้ย ชนะไฟด้วยเหรอเนี่ย อ่า ยังไงชื่นชอบ demo หรือเปล่า ยังมี ศัตรูให้สู้อีกนะ อาจจะมีแมลงให้จับเพิ่มอีก แต่อย่างน้อยก็เห็นก็สักเกือบส่วนใหญ่แล้ว เออทำไมไม่ลอง อ่า เพิ่มเกมในสิ่งที่อยากได้ดูล่ะ อะไรอย่างงี้ ผมก็ติดไว้อยู่แล้วแหละ ผมว่าเกมนี้มันก็ดูเจ๋งดีอ่ะ โอ้โห แต่เล่นเองก็ ใช้ได้เลย อะไรใน Emperor Mod ดูได้ไหมเนี่ย ดูได้ Win เหรอ Knockback Random Small to Medium Permanent Small Energy Boost It your turn to push instantly อุ้ย น่ากลัวดูนะ โอเค อ่า ยังจับไอ้นี่ไม่ได้เลยนะ อัปเกรดก่อนโหมีตังค์เริ่มเยอะแล้ว เนี่ย ต้องหาให้ได้ rare one เนี่ย ต้องหาให้เจอว่า ตอนนี้หาได้มากขึ้น เอ้ย อัพสองอย่างเลยก็ได้ อ่า โอเค แล้วก็ map ลองไปหาดู ต้องเจอละ หาได้สี่ โอ้ยนี่ อ่า ได้พอดี ไหนดูสิ อยากเจอตัว rare เฮ้ย เจอแล้ว อุ้ย อะไรละ Emperor Dragonfly โอ้ Emperor เลย เอ้ย เมื่อกี้ก็ Emperor สักอย่างปะลืมอีกแล้ว แต่ Emperor ว่ะ Interesting น่าสนใจจริงๆ อ่า skill คล้ายๆกันเลยนี่ว่ะ Knockback small to medium medium to big โอ้ Swift move you move much faster after knockback เฮ้ย ตัวนี้ดีนะ เฮ้ย ตัวนี้ดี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  ก็เลยมีแล้ว เพิ่งมีขายดีกว่า เอามีตัวเก่งแล้ว เหลือธรรมดาตัวหนึ่งที่ยังไม่เจอว่ะ ของ Sunny Farm เหลือ ตัว rare เจอทีเถอะ อยากเจออะ Uncommon เฮ้ย เอ้ยเจอแล้ว อ๋อนี่ไงตัวที่เมื่อกี้นี่หว่า อีกนิดนึง โอ้โหเกือบพลาด ได้ละ Emperor Mod อ่า โอเค ได้ระดับดีมาสองตัวแล้ว โอเค เก็บไว้ ขาย เอาแล้วเว้ย โอเค โอ้ยเราก็ไฟเปิดมาเลเวลสี่เลยเนี่ยโอ้สามสิบสอง เยอะเยอะอันนะดูมอสอ่ะ นิดนึงนะมอสก็นิดนึง เฮอร์คิวลิสเราไม่ใช้ดีกว่า ยี่สิบสี่พอดี โอเคห้าห้าเกือบโอเค ค่อนข้างกลางๆอยู่ แมป โอเค เราไปหาให้เจอก่อนจะหาให้ครบเลย ขอแค่จะธรรมดาก็พอ อีกตัวที่ยังไม่ค้นพบมันคืออะไรกันนะ เฮ้ยเจออีกแล้วเว้ย ไรโนยอะ เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ปะ อันนี้ไงซิลเลียนอ่านว่าอะไรนะชาเฟอร์ ไม่คุ้นเลยตัวเนี้ยไม่รู้แปลไทยคืออะไรอะ เอเมอร์เราก็มีแล้ว ไรโนมีแล้ว มีแล้ว เก็บเลย Medium Defense Boost Medium Strength Boost เพิ่ม Small Energy Boost โหมัน boost ครบเครื่องเลยดีกว่า เฮ้ยดูดี Collection อัพเลเวลสักหน่อย แต่มันมีสามตัวน่าจะอาจจะมุ่งสักตัวตัวจริงๆก็ได้นะ โอเค ไม่เป็นไร Battle ลองดูดิ แปดห้าสามโอ้โหแปดแปดอะ strength เราแรงนะ strength เราร้อยแปดเก้า strength เขาร้อยเจ็ด defense เราร้อยสี่แปดเขาร้อยหกเจ็ดเรา defense สูง energy ก็สูงกว่า อาจต้องเปลี่ยนบ้างนะเนี่ย ไปดูภาพรวมก่อน มันต้องเปลี่ยนตัวไหนดี medium boost งั้นเอา stack ออกก็ได้ เอาออก แล้วก็ไปใส่ Dragonfly แทนแล้วกัน หรือลองเซตใหม่ดีแล้ว Rhino ออกก็ได้ unselect แล้วก็ไปเรียก mod อ่านี่ไง energy ละสองร้อยแรงกว่า defense กับ strength อาจจะเบา ถ้าจะเปลี่ยนต้องอาจจะเอาเอาสักตัวออก อ่า เอา mod ออกแล้วกัน mod เอาก่อน หาหาตัวแรงๆมาหน่อย Stag หรือ Rhino นะ นี่ไงตั้งแต่เริ่มขึ้นมาหน่อยแล้ว ลองดูก็ได้ แต่ถ้าแพ้ก็ลองดูแล้วกัน โอเค มาแล้วเว้ย knockback โอ้แทบไม่ช่วยเลย ห้าหกเลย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  big knockback อุ้ยอุ้ยเคยได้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  ขอกดดันนิดนึงอ่ะ ต้องการต้องการก่อน ไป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  ไล่ใส่รัวๆมีเรื่อง knockback เฮ้ย เล่นไปเรื่อยๆวิ่งเร็ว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  เฮ้ยโอ้โหมันเหมือนจะนิดเดียว เฮ้ยแล้ว เฮ้ยมันยังสู้มันสู้ big knockback นี่นี่นี่เร็ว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  เฮ้ยโอเคได้แล้วเว้ย โอ้ห้าสิบเหรียญ ซื้อหมดหรือยัง เอามาล็อกแล้วอะที่เหลือก็ซื้อไม่ได้ล็อกล็อกล็อก โหกำลังเพลินเลยเนี่ยใช้ได้เลย โอเคแมลง โอเคแล้วอื่นก็มันล็อกอะแม่อยากเล่นจริงมันเพลินมากเลยอะแล้วก็เก็บแมลง หมดทุกสายพันธุ์หมดทุกประเภทแล้วก็เกมนี้ก็ดีนะโหมันสนุกมากเลยเพลินๆดีเล่นง่ายเข้าใจง่าย มีลุ้นๆอยู่อืมก็ดูดีเลย ก็ถ้าใครสนใจอยากจะเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันเผื่อใครจะตามไปเล่นได้ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมมาแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันกับผม Rakutaei ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะสวัสดีครับผม